วิดีโอนี้เป็นการสาธิตการใช้งานชุดตรวจ CTK COVID-19 Antigen Rapid Test แสดงขั้นตอนทั้งหมดในการตรวจแอนติเจนเชื้อโควิด -19 และเทคนิคที่ถูกต้องในการใช้งานชุดตรวจ หากแช่ชุดตรวจไว้ในตู้เย็น ให้นำออกมาไว้ที่อุณหภูมิห้อง 30 นาทีก่อนตรวจ ตรวจสอบอุปกรณ์ในชุดตรวจ อุปกรณ์การตรวจประกอบด้วยคู่มือการใช้งาน ตลับทดสอบในซองฟอยล์ ก้านเก็บตัวอย่าง หลอดบรรจุน้ำยา ฝาจุกหยด และกล่องประกอบสำหรับวางขวดน้ำยา นอกเหนือจากชุดตรวจผู้ใช้ต้องมีนาฬิกาจับเวลา เริ่มทำการทดสอบ เก็บตัวอย่างบริเวณโพรงจมูกส่วนหน้าด้วยก้านเก็บตัวอย่างที่ให้มาในชุดตรวจ แกะผนึกหลอดน้ำยาออกและวางบนกล่องกระดาษที่ให้มากับชุดตรวจ จุ่มก้านเก็บตัวอย่างลงในขวดน้ำยาสกัด คนก้านเก็บตัวอย่างอย่างน้อย 5 ครั้ง บีบหัวก้านเก็บตัวอย่างจากขวดด้านนอก บีบย้ำอีกหลายครั้งให้รอบด้านเพื่อให้สกัดได้ดีขึ้น ดึงก้านเก็บตัวอย่างออกจากขวดน้ำยาสกัดและเก็บเข้าในซองก้านเก็บตัวอย่างเพื่อทิ้ง สวมหัวหยดบนขวดตัวอย่างที่เพิ่งทำการสกัดเสร็จ การสกัดตัวอย่างเสร็จสิ้นพร้อมทำการทดสอบ ก่อนใช้งานตลับทดสอบ ให้ตรวจสอบวันหมดอายุก่อนใช้ทุกครั้ง ห้ามใช้ชุดตรวจที่หมดอายุ แกะซองและนำตลับทดสอบออกมา วางไว้บนโต๊ะพื้นผิวเรียบและสะอาด เขียนชื่อหรือหมายเลขเจ้าของตัวอย่างลงบนตลับทดสอบ คว่ำขวดตัวอย่างสกัดลงและหยดลงในหลุม ค่อยๆบีบขวดให้ตัวอย่างลงหลุม 3 หยดช้าๆ ตั้งเวลา 15 นาที อ่านผลเมื่อครบ 15 นาที ห้ามอ่านผลหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 20 นาทีนับจากหยดตัวอย่าง โปรดศึกษารายละเอียดและเทคนิคในการทดสอบดังต่อไปนี้ เพื่อให้ทำการทดสอบได้ถูกต้อง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าชุดตรวจอยู่ที่อุณหภูมิห้องก่อนการใช้งาน ตรวจสอบวันหมดอายุก่อนใช้ชุดตรวจ ห้ามใช้ชุดตรวจที่หมดอายุ ต้องทำการทดสอบตัวอย่างทันทีหลังจากเก็บตัวอย่าง หากยังไม่ทดสอบทันทีให้เก็บตัวอย่างที่สกัดแล้วไว้ที่อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส ไม่เกิน 8 ชั่วโมง ตรวจสอบให้มั่นใจว่าหยดตัวอย่างสกัดลงหลุมตัวอย่างในแนวตั้งฉาก ระมัดระวังไม่ให้หยดตัวอย่างเกิน 3 หยด อ่านผลเมื่อครบเวลา 15 นาทีและอ่านก่อนนาทีที่ 20 ผลที่อ่านหลังจาก 20 นาทีนับตั้งแต่หยดตัวอย่างจะถือว่าเป็นผลที่ใช้ไม่ได้